ท่านว่าเองสวดไปเรื่อยๆเนี่ยกรรมหมักกรรมไม่ดีที่หนักๆก็เบา กรรม เบาก็หายใช่ไหม แล้วจักรพรรดิเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ มากท่านบอก เพราะมันมีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบัน แล้วองค์ข้างหน้าไปทุกองค์อะ ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยนะไม่ได้เอาไปด้วย ดังนั้น จะสังเกตได้เวลาใครสวดจักรพรรดิ นานๆเข้าเนี่ย ปัญหาทางโลกหรือปัญหาเรื่องของธรรมะเนี่ย ถ้าอธิษฐานถ้าพิจารณาเนี่ย มันจะเห็นอยู่นะ เพราะมันมีคลื่นที่เต็มท่านว่า คลื่นที่เต็มหมายถึงว่าความรู้มันอยู่ที่บทสวด เหมือนกับท่านอธิบายให้หลวงตาฟังว่ารูปของท่านเนี่ย รูปที่เราเห็นท่านเนี่ย สามารถจะเอาเป็นประโยชน์ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะรูปท่านหลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ ซึ่งบารมีท่านทั้งหมดอยู่ในรูป มันเป็นสื่อของ บารมีที่ท่านสร้างไว้ในโลกนะ ทั้งหมดเลย อยู่ในรูปครับ นี้เรามองภาพท่านบ่อยๆหรือจับภาพบ่อยๆจิตอยู่ที่พระบ่อยๆมันมีข้อมูลทั้งหมดในในพระเนี่ย เพราะนั้นใครมีปัญหาทางโลกหรือการปัญหาเรื่องของการสร้างบารมีสร้างกำลัง ก็อยู่ที่พระเนี่ยแหละไม่อยู่ที่ไหน เพราะนั้นคนที่ ติดไตรสรณคมหรือติดพระเนี่ย พวกนี้จะมีความฉลาดมากท่านบอก ในอนาคตเวลาเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยมันจะเป็นความมีความฉลาด เพราะเป็นการ memory ผ่านจากพระ ผ่านจากพระ เวลาใครถามอะไรเนี่ย เพราะจิตอยู่ที่พระ ข้อมูลมันอยู่ที่พระ พอเรานึกถึงพระมันจะเวียนหมุนเวียน เวียนไป นั้นคนฝึกไม่นานจะไม่เข้าใจ ถ้าคนฝึกนานๆจะเข้าใจ อย่างหลวงตาจริงๆแล้วธรรมะบางอย่างไม่รู้นะฮะ ไม่เคยรู้เลยซ้ำไป ถ้ามีคนถามเมื่อไหร่นะฮะ มันจะออกมาตาม รูปหลวงพ่อเพราะจิตอยู่ที่ท่านอยู่ที่พระอยู่ เราก็จะได้รับ ธรรมะข้อนั้นด้วยจากคนที่ถาม นั้นเราไม่รู้เลย เพราะมันเป็นคลื่นนะว่าธรรมะหรืออะไรก็ตามมันอยู่ในโลกเนี่ยว่า อยู่ตามสื่อของ ของบุคคลนั้นนะ สมมติว่าหลวงตาอยู่กับหลวงปู่บ่อยๆมองภาพท่านบ่อยๆนึกถึงท่านบ่อยๆอะไรบ่อยๆเนี่ย คลื่นของท่านกับคลื่นของเราเนี่ย มันค่อยๆเข้าหากัน ค่อยๆเหมือนเราสวดจักรพรรดินานๆเข้าเนี่ย พลังงานของจักรพรรดิกับจิตเราเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกันเรื่อยๆเนี่ยคือจิตเรามีทิพยอำนาจละ มีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ละทั้งหมด มันเหมือนกับคนเรียนอาคมเลยทั้งหมด จิตกับอาคมเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็ใช้ประโยชน์ได้ ชัดเจนนะฮะถ้าคนฝึกกรรมฐาน ถ้าคนสวดสวดมนต์ภาวนามานานเนี่ย จะเข้าใจจะบอกมันจะเข้าใจเลย ทีนี้เราไม่ เรา วัตถุมันเจริญ วัตถุมันเจริญบางทีเราไปไหนมาไหนเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายมันไปรับมาก มันก็เลยช้าจะบอก คนที่ฝึกได้เร็วที่สุดคือคนที่ไม่มีภาระ ไม่มีภาระทางโลก ท่านถึงบอกหลวงตาเมื่อก่อนนะถ้าเองหนีได้นะ เองหนีไปฮะท่านว่าเองไปหาที่ เองจะอยู่ไงเป็นนักบวชหรือเป็นไม่เป็นอะไรเองมีอาหารมีที่อยู่อาศัย เองฝึกเลยฮะ ฝึกเลยจังหวะ จดจ่ออยู่ตรงนั้นเลยอย่าไปไหน อยู่ตรงนั้นแหละจังหวะอยู่กับพระแหละพระที่ข้าให้เองนะอยู่กับลูกของข้าอยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพรหมวิหารอยู่กับอารมณ์ที่ดีนะ วนเวียนอยู่แถวเนี้ยอยู่กับบุญกุศลที่เรามีเนี่ยยืนเดินนั่งนอนอยู่แถวนี้แหละ ทีนี้จิตเองเป็นเป็นบุญอยู่ตลอดเวลาจิตเองก็สว่างตลอดเวลาใช่ไหม ชัดเจนนะง่ายๆนะถ้าเบอร์จริงๆเราไม่ใช่ยากอะไร ถ้าเราสวดบ่อยๆเนี่ยอย่าไปสนใจ ใครจะว่าอะไรใครจะไปด่าใครจะไปชมใครเองอย่าไปสนใจ ถ้าเองไปสนใจบุคคลใดก็ตามนะ เองห่างแล้วห่างจากกรรมฐาน ห่างเลยทั้งหมด มันจะดีหรือมันจะไปดีเองอย่าไปสนใจ เองอยู่ในบทนี้นะ พยายามไปหาที่ มีอาหารมีอะไรดีเองก็ทำเลย ให้จิตจดจ่อตรงนั้น ใช้อาริยบททั้งสี่ เองนั่งเมื่อยเองก็ยืน อย่าไป นำความเจ็บหรือความทุกขเวทนา ให้บันทึกให้จิตบันทึกโดยเด็ดขาด ท่านว่างั้นนะฮะ อย่าให้ บันทึกความเจ็บปวดหรือความทุกข์อะไรโดยเด็ดขาด ให้เปลี่ยนอิริยาบถทันที อย่าไปทนกับความทุกข์ท่านว่า เองก็เข้าใจว่าความทุกข์เนี่ย คือสิ่งที่ทนได้ยากท่านว่ามันจึงทุกข์ สิ่งที่ทนได้ยาก ทุกข์จริงๆนะ สุดๆเองต้องเปลี่ยนร่างแล้วล่ะ เปลี่ยนร่างแล้วท่านว่าถ้ามันทุกข์จริงๆอย่างเองปวดหัวปวดท้องอะไรก็ตามเนี่ย มีสองทางที่ให้เลือก คือเอายามากินให้มันปวดหรือเองต้องออกจากร่าง สองอย่าง เลือกเอาก็แล้วกัน อย่าลืมว่า ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงที่ มันบันทึกตลอดเวลาแม้แต่ฝันนะฮะ เพราะนั้น มนุษย์ทุกคน เท่ากัน จะไปสนใจใครแต่เท่ากัน มันจะยากดีมีจนขนาดใหญ่ขนาดไหนนะเท่ากันท่านบอก มันเกิดแล้วมันตายอย่าไปยินดียินร้าย มากท่านว่า มันเท่ากัน เกิดตายเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงพ่อบ่อยๆนะท่านว่า ถ้าเองฝึกในศาสตร์ข้าเนี่ย ถ้าจิตเองเบาๆในอนาคต เองมีความรู้พิเศษเยอะเลยท่านบอก ชีวิตนี้ไม่ต้องกลัวแล้วท่านบอก ไม่ต้องกลัวแล้ว แค่จะอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแน่ เองไปอยู่ที่ไหนก็ได้ <laughs> เพราะในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับโลกวิญญาณโดยตรง แต่ว่าวิญญาณยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะเกิด พวกที่เกิดแล้วเนี่ยมันจะตายก่อนกำหนดมากขึ้นทุกวัน เกิดจากโรคโรคระบาดเนี่ยนะว่า โรคเบาหวานโรคมะเร็งโรคความดัน โรคหัวใจเนี่ยพวกนี้พอเป็นก็ ตัดรอนทันที ชีวิต อายุแท้ๆจริงๆบางคนเก้าสิบ ก็เหลือสักแปดสิบโดยอาศัยยาแค่นี้ เวลาตายคือสัมภเวสีแน่นอน ถ้าไม่ได้ฝึกไว้นะ แล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ย ที่มนุษย์ตามถนนอุบัติเหตุนะ ภัยธรรมชาติ แน่นอนเลยฮะ แล้วก็มนุษย์ฆ่ากัน ไม่ได้ปลอดภัยหรอกยุคปัจจุบันนี้เราบอก ท่านถึงแนะนำว่า ถ้าเองหนีไม่ได้หนีไปเถอะ หาที่ฝึก หาที่ฝึกฮะ ใช้วิเวกใช้กายวิเวกใช้จิตวิเวก กายวิเวกก็คือ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็คือปิด ปิดความรู้สึก ปัจจุบัน ปัจจุบันไม่มี เขาอยู่ในห้องอยู่ในถ้ำอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ ในห้อง อยู่คนเดียว ไม่ได้เห็นอะไร ปัจจุบันกรรมไม่มีนะรูปรสกลิ่นเสียง ตาหูจมูกนี่ไม่มี มีกรรมฐานอย่างเดียวมีความคิดอย่างเดียวมีอดีตอย่างเดียว ถ้าอยู่วิเวกนานๆกายวิเวกนานๆนะพูดถึงจิตกับวิเวกนะ ถ้าทำนะฮะ ไม่ใช่จะอยู่วิเวกแล้วเล่นโทรศัพท์ทั้งคืนนะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ มันไม่วิเวกแล้วฮะ เพราะไอ้โทรศัพท์เครื่องเนี่ย มันรู้ทั้งเรื่องโลกเนี่ยรู้หมดแหละธรรมะก็อยู่ในนั่นเสร็จนะ ไปถึงนิพพานได้นะในโทรศัพท์ ไปเป็นพระเจ้าได้เลยนะถ้าอ่าน อ่านนั้นนะเป็นพระปัจเจกได้เลยอยู่ใน <laughs> เอาในเรื่องจริง แต่ แต่อารมณ์หรือความรู้สึกมันไม่ได้ มันได้แต่ความรู้คือความจำหลวงตาเจอหลายคนนะฮะ จำพระไตรปิฎกตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้าย ยังด่ากันเลย ไม่ใช่ไม่ใช่นะ คนที่มีธรรมะคือคนที่มีจิตที่เบามากนะ มีธรรมะจริงๆนะอย่างพวกที่ไม่เกิดจริงๆนะเขาไม่สนใจหรอกฮะด่าเขาเขาเฉยๆ เขาไม่รับด้วยไปเพราะเขาห่างจากพวกนี้แล้ว เขาจะไปรับทำไมอย่างเรารับเนี่ยเองรับมาเองก็ตายแล้วจะบอก เองรับความ ความไม่ดีมาเองตายเพราะเองรับมาถ้าเองรับแต่ความดีเข้ามา เองก็สบายใช่ไหม อ้าวก็ธรรมะให้เห็นชัดๆไง ใช่ไหม เห็นอยู่ไม่ใช่มีใครไม่เห็นหรอกเนี่ย อาชีพมันเป็นทุกข์ทุกวันเนี่ยท่านบอกมันรับมาทางนั้นแหละ มันเป็นเสือกมาทางนั้นแหละท่านว่า <laughs> รับมาเองมันก็เลยเป็นทุกข์นะแล้วจะไปโทษใคร ธรรมะจริงๆอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่เรามองเห็นว่าจริงๆแล้ว ท่านถึงบอกหลวงตาว่าเองอย่าไปไหนจะบอกเชื่อข้าที เองสวดไปเถอะ ถ้าเองไม่รวยเนี่ย ไม่ใช่ทำไมเองตั้งใจจริงๆนะทำได้จริงๆเนี่ย เองจะรู้วิธีการด้วยซ้ำไปท่านบอกรู้นะฮะ เพราะในบทสวดเนี่ยมันรู้มันมีทุกอย่างมันมีขึ้นทุกอย่างนะ เหมือนกับอาคมที่เขาเรียนนะนะที่เขาบริกรรม เพราะสมัยที่หลวงตาหนุ่มๆยังไม่ได้บวชนะเพื่อนมีเยอะเลยพวกจอมยุทธทั้งหลายเนี่ยโอ้โหมันสวดตลอดเวลานะ มันไม่สวดไม่ได้ฮะ <laughs> เพราะมันชอบมีเรื่องไง เดี๋ยวมันโดนแทงมาอะไรมันไม่เข้าจริงๆนะฮะ เพราะจิตกับอาคมมันอยู่ด้วยกันไม่เข้าอะ มันเป็นหนึ่งไง ทีนี้จิตเราเป็น อยู่กับบทที่เราบริกรรมล่ะ มันมีพลังงานขนาดไหนท่านว่าเองสามารถจะเอาไปประโยชน์ได้เลย เพราะกรรมฐานพวกนี้มันช่วย ช่วยอะไรท่านว่าช่วยอดีตด้วยช่วยกรรมที่เองบันทึกไว้ในอดีตด้วย เพราะมันเป็นอนุสติท่านว่า พลังงานท่านอยู่ในโลกนะ สามารถจะมาปรับธาตุขันธ์ได้ท่านว่า นี่จริงนะฮะ เพราะฉะนั้น สามารถเองห้ามขี้เกียจ ขี้เกียจเองก็ต้องสวดนะขยันเองก็ต้องสวด <laughs> เพราะเองต้องตายแน่เลยฮะ ถ้าเองสวดบ่อยๆนะ แก่ช้า ค่ารับประกันนะ แก่ช้าจริงๆโรคน้อย ไม่ใช่ไม่มีโรคนะมีแต่มันน้อย <coughs> แล้วก็อายุยืนด้วย จำเอาไว้ว่ามนุษย์ ร้อยปีสี่หมื่นวัน อย่างเราเนี่ยอยู่สักกี่ปีใช่ไหม เองนับไปวันนี้ก็หมดแล้วล่ะ เวลาเปลี่ยนร่างเนี่ย เราบังคับมันไม่ได้เราจึงเปลี่ยน ถ้าเราบังคับได้มันไม่ไปหรอกต้องบอกเพราะนั้นเองบังคับมัน <laughs> มันไม่ยากอะไร มามาแล้วเหรอ รถตู้มายัง ไปติดที่ไหนติดสะพานลอยเหรอ <laughs> เพราะที่นี่ถึงสวดมนต์นะ บางคน ไม่เข้าใจในการสวดมนต์ ฐานพื้นจริงๆเลยนะ ที่มันได้จริงๆนะนะฮะ มันห่างจากความรู้สึกทางโลกห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานนะฮะ ห่างจากความโกรธความโลภความหลงนะนี่เราสวดมนต์อยู่เนี่ย เราไปด่าใครไม่ได้นะเนี่ยสวดมานะโมพุทธายะเนี่ยมันด่าใครไม่ได้หรอกนะอย่างดีกับเครื่องเครื่องพวกที่สวดเสียงดังแค่นี้นะ ดังมั่งค่อยมันอะไรพวกนี้เครื่องมั่งเล็กน้อย โอ้ยใหญ่กว่านั้นสวดล้ำเส้นมั่งนี่โน่นมั่งนะประมาณนั้นแหละมันไม่มีอะไรมาก ทีนี้พอนานๆเข้าเนี่ย พอมันเบาๆเข้าเนี่ยมันจะสวดเสียงดังหรือเสียงค่อยอะไรกูก็ไม่สนใจละกูสวดของกูเอง <laughs> ประมาณนั้นแหละแล้วไอ้บทสวดมนต์เนี่ยท่านว่าที่ท่านให้สวดเพราะอะไร ท่านต้องการให้เรา ทุกครั้งเราสวดกันนะมันไปตามคลื่น ตามสื่อที่เราสร้างไว้ไง อย่างเราสร้างหลวงพ่อองค์ใหญ่นะสร้างพระองค์เล็กๆที่ห้อยคอนะมันไปตามสื่อนะนะ เพราะมันเป็นสื่อเดียวกัน แล้วมันก็แผ่ให้ตามวิญญาณแถวนั้นนะถ้าองค์ใหญ่ๆมันก็แผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้นนะ วิญญาณเขาเห็นนะเวลาเราสวดมันจะ มันจะเป็นคลื่นเหมือนใยแมลงมุมอะ เมื่อก่อนเนี่ย เคยดูกันนะฮะ มันต้องมีพยานท่านบอกเองไปพูดคนเดียวนี่ไม่ได้หรอกเองพูดคนเดียวเนี่ย มันเวอร์ไปท่านบอกมันต้องมีพยาน หาพยานเองฝึกหาพยานไว้ เวลาสวดมันไปที่ไหนท่านบอกมันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เราอธิษฐานรูปลักษณ์ที่เราสร้างทั่วไป ในโลกนี่แหละ ผมว่าเองไปต่างประเทศเองก็ไปอธิษฐานไว้ตามรูปลักษณ์ของเป็นพุทธะ รูปลักษณ์ของที่เป็นเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเพราะนั้นเวลาใครไป ไกลๆที่ไหนไปกราบพระ อย่าไปกราบ แบบไม่รู้นะว่า เสียชื่อผมว่าปัญโยหมดเลยท่านบอก เสียชื่อข้าหมดเลย <laughs> เองไปที่วัดเขาอ่ะเองไปที่พระเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเองต้องโมทนาบุญกับคนที่สร้างนี่นะ คนที่สร้างเนี่ยเองโมทนาบุญสาธุเลยมีกระแสเดียวกับเขาแล้วนะ แล้วก็ ให้เขาโมทนาบุญกับเราด้วยคนที่สร้างวันนี้โมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยอดีตปัจจุบันและอนาคตโน้นนะนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด เข้าไปนั่นก็นั่งคุกเข่ามองภาพท่านก่อน <laughs> มอง นึกถึงหลวงพ่อ อัญเชิญเสียพรหมแถวนั้นนะวิญญาณแถวนั้นนะมาสวดด้วยกับเรา ขอบารมีหลวงพ่อเพิ่ม กำลังจักรพรรดิไปตามรูปลักษณ์ เป็น เป็นกระแสเดียวกันกับถ้ำมึงนะ เป็นกระแสเดียวกันกับพรหมปัญโย มีใครสวดจักรพรรดิหรือใจสมาธิรูปลักษณ์เนี่ยแล้วก็แผ่ไป ประมาณนั้นแหละพูดถึง ถวายชีวิตมองแล้วก็ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตังเมปูเชมินะนะธัมมังสังฆังกราบ พอกราบเนี่ย พอหลับตาปั๊บภาพท่านเข้าไปที่จิตเลย เพราะตามันมันเป็นหน้าต่างของดวงใจ เนี่ย ยังมากราบเนี่ยเหมือนกัน ถ้ากราบบ่อยๆมองบ่อยๆเนี่ย เราไปกราบพระที่ไหนในแผ่นดินไทยเนี่ยมันจะลิงไปหมดละมันจะมันจะไปหมดละโดยอัตโนมัติคือเราฝากไว้ไง เราไว้ชีวิตแล้วก็กราบ พอสวดเนี่ย สวดบ่อยๆถ้าสวดคนเดียวที่เปลี่ยวๆนี่มีพระเปลี่ยวๆในโบสถ์ในวิหารเนี่ย เทตรงตรงที่ มีความรู้สึกว่ามี ใครมาสวดกับเราไปเยอะแยะไปหมดเลยนะนะ สวดช่วงสวดนี่ก็คือต้องแผ่ละเข้าใจไหมคนไม่รู้การแผ่นะสวดนี่แหละคือแผ่ พอเริ่มสวดเขาก็สวดกับเราเลย พอเรานะก็เขาก็ พลังงานมาที่เราไปที่เขาไปที่พระมันจะเวียนไปตามที่ต่างๆนะมันเป็นใยแมลงมุมเลยนะ เพราะฉะนั้นแค่กราบพระเนี่ยท่านว่า ในอนาคตการข้างหน้าเนี่ย สูตรหลวงพ่อเนี่ยตาเห็นรูป จิตจะสัมผัสในนามธรรม คือคือ พลังงานที่พระที่เรากราบความรู้สึก มันจะเป็นความรู้สึกเมื่อก่อนกราบพระไม่ความรู้สึกอะไรเลยตาเห็นแต่ภาพบางทีไม่เห็นนะกราบมากมากไปแล้ว จำไม่ได้กูกราบที่ไหน แต่นี่ไม่ได้นะมันจะเป็นความรู้สึกเลย ในอนาคตเห็นภาพไกลๆนู้นนะ จิตมันไปแล้วนะฮะฟับเลยความรู้สึกเลยตาเห็นรูปจิตจะเห็นนามธรรมบางคนขนลุกขนลุกนะฮะ จากพระ ปูนพระทองเหลืองอันเนี้ย มาที่นักบวชเป็นพระเป็นชีเป็นนักปฏิบัติธรรม แล้วก็ไปที่มนุษย์ไปที่สัตว์ โอ้โหสุดยอด ตาเห็นรูปเจ็ดเห็นนามธรรม สุดยอดนะแค่กราบพระเนี่ยฮะ ยังไงก็ปิดอบายภูมิท่านบอก บางคนเอ้ามันปิดยังไงเอ้าก็จิตอยู่กับพระไม่ปิดได้ยังไงล่ะกราบบ่อยๆนึกบ่อยๆมันก็ชินไง ใช่ไหมเออชินไปไหนตาก็ จากโลกมาเข้าธรรมะนะฮะ ตาเห็นเห็นคนทำบุญสาธุแล้ว เห็นคนทำดีมีความรู้สึกดีแล้ว นั่นคือ ปิดอบายภูมินะฮะ ง่ายไหมง่ายนะ ในอนาคต บะเหมาะข้อดีอยากเรียนความรู้พิเศษ เรื่องของศาสนาพุทธเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย มีมากเยอะ อยู่ที่ฐานกรรมฐานเนี่ยอยู่ที่ฐาน ขยันสวดกันแล้วกัน ขยันสวดจักรพรรดิเนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปไหนเนี่ย ทำจิตให้เป็นบุญ เพราะ มันดีสำหรับคนที่ ปรารถนาเกิดนะเกิดเป็นใหญ่ในอนาคต ไปที่ไหนเนี่ย พวกตามเพียบเลย ผีล้วนๆนะฮะ มันมันมาตามเราทำไม เพราะจิตเราสว่างบ่อยๆพอเราเริ่มสวดเขาก็น้อมมาทุกครั้งนะฮะเพราะอธิษฐานตลอดชีวิต โพธิสัตว์ทุกองค์อธิษฐานตลอดจนกว่าจะสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา รูปนามของข้าพเจ้ากี่ภพกี่ชาติอะไรแผ่โดยอัตโนมัตินะฮะ มาบุญได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้แต่นอนก็ได้ก็ได้บุญนะคิดดูเลยเพราะรูปรูปกับนามมันเป็นประโยชน์ ถ้าเองเปลี่ยนร่างไปแล้วเนี่ย มันก่อกลับแล้วทั้งหมดไม่ได้แล้ว ปัจจุบันกรรมไม่ได้แล้วบุญ ได้แต่อดีต คือย้อนกลับเลย แต่ถ้าเองเกิดเลย มันก็เป็นปัจจุบันต่อไปเลย รูปลักษณ์ต่อ ท่านว่าในยุคปัจจุบันพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะ ถ้าเป็นโพธิสัตว์เนี่ยเขาจะ เปลี่ยนร่างแล้วเกิดเลยฮะ เข้าท้องเลย แต่บางองค์มีความชำนาญในเรื่องความรู้พิเศษทางพุทธศาสนา ท่านก็ไม่ต้องเข้าท้อง ท่านเปลี่ยนกับคนตายฮะ ใครตายที่ไหนอายุ ยี่สิบสามสิบประมาณเนี่ยท่านก็ไปเปลี่ยนร่างครับปรับธาตุเปลี่ยน ส่งวิญญาณให้เสร็จเข้าท้องไอ้เข้าร่างเขา ร่างปัจจุบันก็ไปตามกาลเวลาแล้วก็เกิดทันที โอ้โห สุดยอดเลยพุทธศาสนา จริงๆนะสุดยอดจริงๆนะ จริงๆถ้าหลวงตาไม่มีภาระในการเนี่ยมานั่งคุยอยู่นะ มานั่งพากันสวดมนต์นะ <laughs> หลวงตาอยากจะฝึกจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคนมี ว่างๆจริงๆนะฮะอยากให้ฝึกนะฮะ โดยเฉพาะคนแก่นะว่างนะฮะ อย่าไปห่วงมันเลยลูกหลานนะ มันจะยังไงก็ช่างมันเถอะ ลูกหลานอย่าไปห่วงมัน ห่วงชีวิตตัวเองนะ เพราะเพราะมันยังเด็กอยู่มันยังอาศัยอาศัยตัวมันเองได้แต่เรานี่แก่แล้ว ตายแล้วกูจะไปไหนไม่รู้เลย ใช่ไหม แก่แล้วอ่ะ ทิ้งมันเลยลูกหลานอ่ะ ไปอยู่บวชอยู่วัดน่ะ หรือไม่ก็สวดมนต์ภาวนา เอานี่เรื่องจริงนะพูดถึง ไม่มีใครช่วยเราได้นะ ไม่มีนะเรื่องในโลกปัจจุบันนะ มันติดวัตถุด้วย ไม่เหมือนโบราณ เดี๋ยวนี้ คนห่างไปเพราะวัตถุ คนแก่ยุคปัจจุบันเนี่ย วันศีลวันพระ ไปเช้าเย็นกลับ สมัยก่อนต้องนอนวัดนะ เขาไม่มีพรรษาเมื่อก่อนนะ ถ้าวันศีลวันพระก็จะไปนอนวัด ช่วงหลังในนอนเฉพาะวันเข้าพรรษาออกพรรษาผ่านมานั่นแหละ เดี๋ยวนี้ซ้ำแล้ว <laughs> ไม่มีใครนอนแล้ว <laughs> ต้องรอให้ โลกมันเปลี่ยนแปลงก่อนนะ ถึงจะยอมเข้าวัดกัน <laughs> ถ้าไม่มีทุกข์ก็ไม่ยอมเข้าหรอกวัดนะนะยุคปัจจุบันนี้นะไปเข้าวัดไปขออะไรพวกพระ ขอสารพัดนะนะ จริง <laughs> จริงๆแล้ว ขอตัวเองนะไม่ไปขอพระแล้ว วันหลังยังไม่ขอหลวงตาไม่ได้นะหลวงตาก็แย่อยู่แล้วนะฮะ ทำเองสวดเองก็แล้วกัน สวดทุกครั้งก็มันก็สว่างทุกครั้งอยู่แล้วเนี่ย <laughs> สวดเป็นนานๆก็รู้เองว่าเอาไงกับชีวิต ตอนนี้เขามีเสื้อขายด้วยว่ะเสื้อเงาไงชีวิตนะนะไปซื้อมา <laughs> เอาจริงๆนะพูดถึง ถ้าเรา มีความสุขเนี่ยจริงๆอ่ะธรรมะจริงๆถ้าเราฝึกจริงๆมีความสุขนะฮะ เราเห็นคนเนี่ยเราจะมีความสุข เราเวลาสวดมนต์ที่ไหนเรามีความสุขมากเลยเพราะอะไร เรามีความรู้สึกว่าเออ เราเนี่ย มีประโยชน์มากเลย ถ้าอารมณ์เราเสียเนี่ย อย่าว่าแต่เราเลยเราก็เสีย สิ่งแวดล้อมเสียหมดเลย ลองผัวอารมณ์ไม่ดีเนี่ย เสียทั้งเมียเสียทั้งลูกเสียทั้งหลานไปหมดเลย ไปหมดเลยคลื่นมันไปหมดเลยทั้งบ้านนั่นแหละ ถ้าเราอารมณ์ดีคนเดียวนะบ้านอารมณ์ดีหมดเลยมันเป็นแบบอย่างที่ดีนะ <laughs> <laughs> ธรรมะ ธรรมะไม่ใช่ ไม่ใช่ไปขุดในรูในลึกๆลงมาธรรมะที่มองเห็นชัดๆนี่นะว่าตาเองเห็นชัดๆนี่คือธรรมะแล้วเองมันพิจารณาเนี่ยเองเห็นเนี่ยไม่ใช่สวดมนต์ไป บางคน สวดยิ่งนาน <laughs> ยิ่งเพิ่มเพิ่มความไม่ดีเข้าไปมันไม่ใช่นะท่านบอก <laughs> ธรรมะพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามีจิต มีเมตตานะฮะ เมตตาโดยเฉพาะพรหมปัญโยเนี่ย อย่าทำ ไปที่ทำเนี่ยจะปรับอย่าง ใครไม่ยิ้มจะต้อง อัญเชิญออกจากวัดไปแล้วล่ะ เอายิ้มยังไม่ให้ใครเลย แล้วอย่างอื่นมันจะให้ได้ยังไงรอยยิ้มยังไม่ให้ใครเลยใช่ไหมห่วงไม่กระทั่งรอยยิ้มนะคิดดูเนี่ย มันไม่ใช่